ท่านประโยชน์ข่าวจรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายบัดนี้ท่านนั้นหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานปรรมฐทานแล้วโดวยเฉพาะอ,อย่างยิ่งการสมาทานขอให้ท่านตั้งใจสมาทานด้วยความจ,จริงใจและด้วยศรัทธาแท้ อย่าถือว่าเป็นประเพณีท่นานขณะใดจิตนั้นท่านหลายถือคําสมาทานเป็นประเพณีคำว่าสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าไม่มีในท่านหรือว่าคำว่าสวรรย่อมไม่มีในท่านทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสักตวพูดสักตวก,กล่าวกล่าวตามประเพณี ถ้าเราถือกันจริงๆคำหนึ่งมีว่าอีมาหังพระกวาอตะภาวังตุมหากลงปริจฉามิซึ่งแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอมอบกายถวายชีวิตแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้อยคำนี้จะเป็นจริงตามคำที่ท่านท่านกล่าวหรือไม่ก็ขอให้ท่านทั้งหลายดูอิธิบาทสี และบารมีสิบท่านสอนรายการนี้ไปจำจิตของท่านอย่างมั่นคงหรือเปล่าถ้าว่าทั้งสอนรายการนี้ไม่มีอยู่ในใจของท่านหรือว่ามีแต่ว่ามีศักทิ์ว่ามีมีอารมณ์บกครองอยู่บ้างแล้วอ,อยู่มากก็ยังไม่ชี้ว่าภาษสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า <c oughs> นี้คอยตานลายวัดใจของท่านแบบนี้ มักผลต่างๆจะมีขึ้นมนได้ก็อาศัยอิทธิบาทสี่และบารมีสิแต่ขาดเหตุจังสอนประการทั้งหลายเหล่านี้แล้วท่านทั้งหลายจะไม่มีผลอะไรเลยฉะนั้นขอทุกท่านจงตั้งใจรักษากำลังใจของท่านให้มั่นคงอยู่ในอิทธิบาทสี่และบารมีสิถ้าหากว่าจิตของท่านมั่นคงจริงๆ จะเป็นสุขวิปัสสโกเตวิโชชะละพิญโยปริสมิทัป,ปโตทั้งสี่ประการนี้อย่างใดอย่างหนึ่งไม่เกินวิสัยของท่านนาะก็จงอยาถือเอาตนเองไปวัดกับใครว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาคิดว่าเราดีกว่าเขาก็เป็นการทะนงตนเกินไป คิดว่าเราเสมอเขาก็รู้สึกว่าจะเป็นการมีจิตหยาบเกินไปคิดว่าเราเลวกว่าเขาก็รู้สึกว่าทำลายความดีของตนมากเกินไปเป็นแต่เพียงคิดว่าถ้าเราทรงความดีสองรายการนี้ไได้เราก็เป็นคนหนึ่งที่มีความสามารถที่จะทำ คำสั่งสอนพระองค์สำเร็จพระผู้มีพระภาคเจ้ามาทําลายกิเลสให้เป็นสมุทเฉตประหารได้ข้อนี้เป็นเรื่องใหญ่ที <c> ่ <oughs> ท่าหนหลายยังมีการลดหลังระหว่างการทรงกําลังใจก็เพราะเหตุนี้เป็นสําคัญ <c oughs> วันนี้ก็จะขอพูดต่อเรื่องที่เปคุยานว่าโปรดได้จำมาให้ดีนะ ว่าจะเป็นสุขวิปัสสโกเีวิโชสฉล,ลพิญโญปฏิสัมพิธาประตทีอย่างนี้ใช้กำลังใจเสมอกันถ้าอารมณ์ใจเของท่านอ่อนแอราดในทิบบาทสีราดในบารมีสิผมขอพยากรไมเลยว่าไม่มีทางได้อะไรเลยแม้แต่ฌานโลก,กีก็จะไม่มีในจิตของท่าน เป็นนั้นว่าเมื่อคืนนี้มาพูดค้างไว้ในด้านทิ่ยิคุญยานว่าถ้ากำลังใจของเราเข้าถึงอุปจารสมาธิสำหรับทิพย์คุญยานี้อย่าลืมนะครับว่ามีแบบปฏิบัติอยู่มากสำหรับอาธิกาอาธิกรมิกับ,บุคคลหมายความว่าคนไม่เคยได้มาในชาติก่อน เเริ่มต้นในการกระทำตามแบบพิสุธิมักท่านใ,นใช้เตโชกสินอาโลกสินเนโอทาตกสินเป็นพื้นฐานในการปฏิบัติให้เกิดทิยพยคุยานนี่ว่ากันตามแบบถ้าคำว่าตามแบบปฏิบัติก็ถือว่าถ้าเราจะใช้อะไรก็ได้มาเป็นกสิน โน่เพพาะอย่างยิ่งเราจะเอา,าพระพุทธรูปมาเป็นกสิงเราก็ใช้ได้ต่างว่าเป็นคนที่เคยได้มาแล้วในชาตก่อนเีพยงเป็นแต่เพียงสร้างอารมณ์จิตให้ถึงอุปจารสมาธิที่ปิครุยานก็เกิดตอนนี้สำรับแนวการปฏิบัติที่ผมแนะนำท่านว่าใช้คำภาวนาว่าพุทธังไม่คณิมิจ,จิตตังมาออก ทำมังเมคิลมิจิตังอุอามะสังขังเมคิลมิจิตังอามาอ,อุถ้าฟังอย่างนี้แล้วบางทีไปคุยกับใครเขาเขาก็จะคิดว่าผมสอนนอกรูนอกทางแต่ความจริงอันนี้เขาปฏิบัติกันได้ดีมามากแล้วก็ปฏิบัติได้ผลมาแล้วก็เป็นอันว่าถ,ถึง อนุสติทั้งสามใดการคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติและเวลาที่ปฏิบัติต้องใช้อารมณ์เข้มแข็งการใช้อารมณ์อ่อนแอนี่ไม่ได้ต้องอจิตจับภาพพระพุทธรูปหรือว่าพระสงฆ์องค์ใดองค์หนึ่งไม่เป็นสำคัญเรื่องนี้เราผ่อนกันไม่ได้เลย กำลังใจจุดนี้จะต้องใช้เหมือนกันทั้งพวกฝึวกวิชาสามอภิญญาหกและปริสมิทายานใช้กำลังเท่ากันแม้แต่สายสุขวิปสัสสโกก็เช่นเดียวกันใจเสมอกันแต่ว่าแยกวิธีปฏิบัติเพื่อความรู้พิเศษเท่านั้นสมมติว่าท่านทั้งหลายสาม,มารถจะทำใจเข้าถชงถึงอุปจาระสมาธิ คือนั่งอยู่ยืนอยู่เดินอยู่นอนอยู่ทำอะไรยอยู่ก็าตามจิตสามารถจะนึกถึงภาพพระที่ท่านกำหนดไว้แต่ว่าภาพพระที่ท่านกำหนดไว้นี่โปรดจำไม่ดีว่าบางทีเรากำหนดเป็นภาพพระนั่งดีไม่ดีเห็นนึกเห็นเป็นพระนอนไปเสแล้วไม่ใช่ว่าเราเองนะตอนจิตนึกขึ้นมาล้วก็เห็นภาพนั้นชัด ถ้าทางที่ดีแล้วก็น้อมมาภาพพรนั่นมาไว้ในอกนี่จะดีมากบางทีเรานึกถึงภาพพร,ร,พระพุทธรูปว้พระพุทธรูปกลายเป็นประสงค์สียแล้วถ้าพระพุทธรูปนั่งกลายเป็นประสงค์ยืนและประสงค์นั่งประสงค์นอนอย่างนี้จงถือว่าใช้ได้ทั้งหมดบางทีเรานึกถึงภาพพระสีเหลือง จะกลายเป็นสีขาวปาปขไปบ้างเป็นสีคล้ำไปบ้างอะไรก็ตามใจท่านคอยจิตมันจับได้ไม่ได้ก็แล้วกันอันดับแรกนี้เราต้องเรียกเรวาวิปัสสนึกคือนึกขึ้นมาบันไดนึกเห็นภาพได้ทันทีอย่างนี้ให้เราสร้างภาพขึ้นในอกที่อย่างที่วัดป่าน้ำภาษีเจริญที่บอกให้สร้างดวงขึ้นในอก ก็แบบเดียวกันตอนนี้หามว,ว่าเมื่อท่านทั้งหลายสามารถจับเภาพพระคำว่าในอกได้นี่ต้องมีความเข้มแข็งนะเฮ้ยตอนนี้เป็นเรื่องข้อพิญญาแล้วผมจะไม่พูดแบบที่เรียกปฏิบัติกันมาทำก่อนๆตามสายกนันก่อนเอากันตรงไปตรงมาต้องให้ได้จริงๆ เมื่อทาจิตของท่านสามารถจับภาพพระนี้ได้จริงๆจะนึกขึ้นมาเวลาไหนเห็นได้จริงๆไม่ใช่ลอยมานะจะลืมภาพลอยนี่เขาไม่ใช่นี่เราใช้กําลังใจของเราให้เป็นทิพทิพเป็นคุยยานก็แปลว่าผู้มีความรู้คล้ายตาทิพไม่ใช่อลรกตาเป,ป็นมทิพ มองภาพลอยไปลอยมาอันนี้ใช้ไม่ได้เลยแล้วน,นี้เมื่อเราจับภาพนี้ได้ตอนนี้อารมณ์ทิพย์อยูุ่ยานก็เกิดอารมณ์จิตเริ่มเ,เป็นทิพย์แต่ก็เกิดแบบโมัวเพราะอะไรเพราะภาพพระที่เราเห็นเนี่ยมันชัดหรือไม่ชัดเพราะภาพพระที่เราจับนี่เนะี่ย มันเป็นเครื่องวัดกําลังใจของเราว่าจิตเราเป็นทิพย์แจ่มใสหรือไม่แจ่มใสนี่ความจริงแล้วก็เราจะเอาเข้าไปเทียบกับพวกมโนยุธิเขานะทิพย์ปะโยโคยานนี่ใช้ได้ผลแต่เย่คล่องแคล่วแจ่มใสเหมือนมโนยุธินี่ไม่ได้กําลังยังอ่อนกว่ากันกันเป็นร้อยเท่าแต่ถ้าว่ามีผล คนที่จะพึงได้ก็คือพี่สน์คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทุกจุดถ้าอารมณ์ของท่านเข้าถึงจุดนี้อันดับแรกที่อารมณ์เป็นทิพยคุยานมันจะเกิดเกิดแบบนี้ก่อนคือว่าเราใช้อารมณ์จริงๆยังไม่ได้เพราะว่ากำลังจิตยังอ่อนอยู่ แมอเรานอนภาวนาไปสมมติว่ามีเรื่องอะไรที่มีการขัดข้องและเราต้องการจะรู้บันทึกไว้เขียนไว้และนึกไว้ตอนกลางวันก็ได้แต่ว่าจะให้เรื่องนั้นมันยุ่งมากนะักเอาเฉพาะจุดเวลาจะนอนแล้วก็ภาวนาแเรื่อยไปจนหลับพลาดจากักพระด้เป็นปกติ เวลาใกล้จะหลับมันเครื่องหลับครึ่งตื่นหรือว่าเวลาตื่นตื่นไม่เต็มที่ตอนนี้จะเกิดนิมิตอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นคำว่านิมิตนี่ผมไม่ได้หมายไม่เจาะจงอาจจะเห็นรูปงูรูปควายรูปม้ารูปช้างสีขาวสีเขียวสีแดงคนพระอะไรก็ช่างถ้าเกิดนิมิตอย่างน้นเกิดขึ้นแต่ว่าขอตื่นอีกนิดหนึ่ง ว่าถ้าเราคิดว่าเราอยากจะรู้เรื่องอะไรเราตั้งใจไว้เสียก่อนว่าเราต้องการรู้เรื่องนี้เวลาที่ภาวนาต้องทิ้งอารมณ์นั้นทันทีเอาจิตจับเฉพาะคำภาวนาและจับภาพพระและ้วพร้อมกันนั้นก็จับลมให้ใจเขาออกไปด้วยต้องทำให้ได้นะอันนี้อย่สักเท่ว่าไม่ได้สักแต่าว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างจับได้บ้างไม่ได้บ้าง อย่างโน้มน้นพลาดอย่างนี้อยู่ไม่ได้แน่นี่เป็นเรื่องจริงใจที่เมื่อพลาดนิมิตเกิดขึ้นอารมณ์มันจะบอกทันทีว่านิมิตนี้บอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็บันทึกจดเอาไว้มันจะตรงตามความเป็นจริงนี่หมายถึงว่าทิพยกุยานยังอ่อนและถ้าเราไม่ทิ้งอารมณ์นั้นเราทรงอารมณ์ไม่เสมอ อารมณ์จิตเริ่มแจ่มใสขึ้นการจับพระทรงตัวคล่องขึ้นเห็นชัดขึ้นนึกเห็นนะไม่ใช่ไม่ใช่ลอยมาเห็นพวกลอยมาเห็นนี่ใช้ไม่ได้นะผมไม่ให้คะแนนเลยเพราะว่าผมปฏิบัติมาแล้วผมรู้ว่าอะไรมันดีอะไรไม่ดีคนที่จับภาพลอยนี่เป็นโรมาทาน ภาพลอยนั่นมันเป็น,ปนต่เพียงจิตเข้าถึงอุปจาระสมาธิมันก็เห็นสิ่งที่เป็นทิพย์แต่ว่าถ้าไปจับเอาคิดว่าเป็นทิพย์ยุคหยานก็เหลวไม่ใช่คนละเรื่องเนี่ยเฝือกันสมาไอเรือ่องเนี้ถ้นหากว่าจิตเราจับอ,อารมณ์มันดีขึ้นทิพยุคุยานสูงขึ้นถ้าเราอยากจะรู้อะไรขึ้นมาแล้วก็น,นึก จับภาพพระนั่นก่อนอย่าลืมนะอันนี้ทิ้งไม่ได้นะกำหนดจิตจับคำบรณาจับภาพจับภาพพระนั่นก่อนไม่เห็นภาพพระจะเป็นภาพพระอะไรก็่างให้เป็นภาพพระก็แล้วกันแล้วก็สังเกตด,ดูว่าเราเห็นแจ่มใสหรือไม่แจ่มใสถ้าการเห็นภาพพระชัดเจนแค่ใดเราก็จะเห็นภาพสิ่งที่เราต้องการชัดเจนเท่านั้น สมมติว่าเราอยากจะรู้ว่าในกอคนนี้ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนจงลืมความประพฤติเจ้าเสียความประพฤติในปัจจุบันเชื่อก่อนที่เขาจะตายเ <c oughs> ขาทำอะไรทำดีทำชั่วอะไรอยู่ที่ไหนทิ้งอารมณ์เสียหมดถ้าไปกาะอารมณ์นั้นๆแล้วปาทานมันกิน สมมติว่าเคยเห็นเขารักเขาขโมยเขาปล้นเขายื้อแย่งฆ่าปลาฆ่าสัตว์อารมณ์อย่างนี้มันจะบอกตัวเองอุปาทานบอกวนายคนนี้จะต้องตกมารกนี่เป็นอุปาทานแน่คิดว่านายกอก็คือนายกและนายกจะมีความประพฤติด,ดีประพฤติชั่วอะไรไม่สนใจ จับคำภาวน,นาให้จิตเป็นอุปจารสมาธิหรือเป็นฌานให้เป็นเอกคัตตารมอารมณ์ทรงอยู่เสมออยู่อย่างเดียวคืออารมณ์ทรงไว่อย่างเดียวคำว่าอย่างเดียวในที่นี้หมายความว่าจับพระได้จับภาพพระกับคำภาวน,นาแล้วก็ลมหายใจเขาออกเห็นภาพพระชัดเท่าไหร่ นันก็จงอนุใจว่าท้าเจ้าอยากจะรู้ว่าในกอเวลานี้อยู่ที่ไหนเพียงเท่านี้แหละภาพในกอก็จะปรากฏชัดเจนเท่ากับภาพพระทเทวห็นนี่เป็นวิธีฝึกใหม่ๆนะถ้าว่าจิตเห็นเขาบังเอิญเราเห็นว่าฆ่าสัตว์ตชีวิตเป็นคนเลวเมาสกินสุรายาเมา แต่ภาพนั้นกลายเป็นภาพในกอเฉยๆเหมือนกับคนธรรมดาแก่หรือว่าเด็กหรือว่าหนุ่มเห็น <c oughs> อย่างนี้แล้วจงมีความรู้สึกว่านั่นเป็นภาพที่ในกอสนแสดงภาพเดิมให้เรารู้จักยังไม่ใช่ภาพแท้ในปัจจุบันตั้งกําหนดจิตฐานในกอว่าพูดกันด้วยใจนะ เอาใจพูดกันตอนนี้เรื่องบรทิปแล้วถามในกอว่าปัจจุบันเนี่ยเวลานี้ในกออยู่ที่ไหนแล้วมีภาพความจริงเป็นยังไงูปร่างหน้าตาภาพในกอเดิมก็จะหายไปจะกลายเป็นภาพปัจจุบันเขาอาจจะเป็นเทวดาก็าได้เขาอาจจะเป็นพรหมก็ได้ถ้าท่านจะถามว่าเป็นเทวดาหรือพรหมได้ยังไงก็เพราะว,ว่าเวลาก่อนที่เขาจะตายในใจเขานึกอะไร ดูอย่างท่านสุปฏิทิตาเทพบุตรท่านสร้างกรรมมันลามกทุกอย่างทุกประเภทแต่เวลาก่อนจะตายใจทนึกถึงองค์สมเด็จตัวสมัสมสมาสมัมพุทธเจ้าชั่วขนาดเดียวท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวเดือนสเทวโลกแล้วฟังพระพุทธเจ้าเทศอีกจบเดียวก็ได้พระโสดาบันฉะนั้นก่อนที่อยากจะรู้อะไรในยาไปสืบประวัติเดิมเขา ไม่ต้องไปสืบถ้าคืนสืบอ,อุปาทานไม่กินไม่กินตรงไหนนึกถึงภาพครงข่าสัตว์แล้วก็นึกว่าในกอนี่ต้องลงนรกละนี่ภาพสัตว์ในรกมันก็เกิดสิย่างนี้เขาเรียกอุปาทานจำไม่ดีนะว่าคำว่าอุปทานในใช้กันเฟอ้อมากไม่รู้ว่าอะไรมันเป็นอุปาทานถ้าหากว่าในกอลงนรก เราจะเห็นภาพในกออยู่ในนรกมีโทษประการใดไฟเผาเครื่องสันเผาสับฟันหรือตะกายต้นนิว้วแยกแจกแจกแจกเนื่ว่าตกอยู่ในกระทะทนแดงเราจะเห็นชัดเท่ากับเที่ยวเห็นภาพพระนี่ผมถือว่าเป็นอันดับต้นแต่ว่าการเห็นอันดับแรกนี่ถ้าจิตเราทรงฌานไม่ดี บางทีพอนึกจะถามภาพนั้นมันหายไปซะแล้วพาภาพมันหายไปแล้วก็ตั้งท่าใหม่ทิ้งอารมณ์นั้นจับอารมณ์เดิมพออารมณ์ทรงตัวภาพนั้นเขาจะเกิดพอถามอาพอถามคำหนึ่งภาพหายไปสีนี่เป็นวิธีฝึกแต่ว่าการฝึกนี่นไม่แน่นะบางคนก็พลุดปลาดได้ที่จุดปลายทางเลยที่ผมพูดตาม ตามลักษณะที่จะเกิดอันนี้เราทำไมเราจะพูดกันได้ดีละ่ะต้องหักตั้งเวลาที่ผมเคยบอกท่านไว้ว่าตั้งเวลานี้ตั้งเวลาทำยังไงเวลานี้ใช้แบบไ้ง่ายเอารูปรคำมาชักร้อยแปดลูกร้อยแปดจกที่ภาวนา ตอนนี้จักภาพภาพระไปด้วยในร้อยแปดจบนี่เราจะไม่ยอมให้จิตคิดเรื่องอะไรทั้งหมดถ้ายังไม่ครบร้อยแปดจบถ้าไม่คิดขึ้นมาก่อนมีอารมณ์แทรกเริ่มต้นมันใหม่ใช้อธิบาตเข้าหันมันละเขานี้ใช้อธิบัตกับบรมีสิบเข้าหันโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งปธิบัติฉันพระพอใจ วิริยะเพียนต่อสู้โอกาอุปสรักอิจจะอิตตะอจิตกขจดจ่อในเหตุนั้นปัญญาใช้ปัญญาพิจรารณาค่อยๆไปด้วยว่าเราภาวนาถูกภาวนาจบหรือไม่ตอนนี้ยังไม่ต้องใช้อะไรมากเพราะว่ากันพิชานให้ทรงอารมณ์ไวร้อยแปดใช้เวลาเท่าไหร่แสดงว่าเราทรงสมาธิได้เวลาเท่านั้น เราก็สามารถจะพูดกับผีเทวดารละผมเท่าเวลาที่เราเคยส่งไว้นี่เป็นอันดับต้นแล้วก็ในอันดับต้นนี้จะมีลักษณะแปลกอย่างหนึ่งคือเวลานั่งอยู่คุยอยูท่ทำอะไรอยู่โดยไม่ได้คิดภาวนาเลยแต่จิตเวลานั้นมันจับตกไปอยู่ที่อุปจาระสมาธิพอดี จิตจะมีความรู้สึกว่าอาเหตุอย่างนั้นเหตุอย่างนี้อย่าปรากฏเหรือว่าเป็นภาพปรากฏแต่จิตรู้ว่าภาพนี้เป็นเหตุอนั้นอันนี้อันนี้ต้องเชื่อทันทีและห้ามคิดห้ามไตรตรองห้ามไข้รวนนามาแก้ไขหรือว่าถ้าจิตพลาดเลยเรย่องนั้นแล้วอารมณ์มันไม่เฉทิบไปไปไข้รวน,นแก้ไขพิจารณามันก็ไม่ถูกไม่ถูก ในบริการหนึ่งบางทีกําลังคุยกับเพื่อนเรือนอนหนังสือหรือทํางานอยู่มันง่วงนอนง่วงนอนทนไม่ไหวนั่งแสดงว่าเทวดาหรือว่าพรหมหรือพระท่านจะบอกอะไรแล้วก็มันทนไม่ไหวจริงๆก็ต้องไปนอนพอลมตัวนอนผับภาพนี้ไม่เกิดจิตบอกทันทีว่าอะไรจะมีมา แล้วก็เท่านั้นแหละอาการง่วงมันก็หายไปแล้วเราก็ต้องเชื่อแันทีวันนี่เหตุนั้นมันอยู่บงเกิดนี่ว่าจันนี่ว่าตอนตอน้ตนๆนนะอันนี้เราพูดกรายละเอียดๆหน่อยเพราะว่าจะพูดทางด้านใานพยญ,ญาเลยทีเดียวนี่ผมก็ไม่จําเป็นต้องพูดเพราะใช้กําลังเท่ากันแล้วก็พูดกันไว้ทั้งสองอย่างเพราะบางท่านก็มีกําลังใจเพียงขั้น มโนยิธิเกลือกัญญาบางท่านมีกําลังใจไม่ถึงแต่ว่าถ้าใช้กําลังใจแบบนี้แล้วก็ไปฝึกมโนยิธิด้วยก็กล้วยเลยนี่ผมพูดถึงว่าการภาวนาวา่าพุททังมือมีกิจต่างแต่บางเอิญท่านไม่เอาอย่างนั้นท่าไนไปล่อนามวัตะเข้ามีหวังใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าจิตเข้าถึงระดับนี้กําลังจะเริ่มขยับขยับมาเรียกว่าพิญญายังไม่ยังไม่บินนะเพิเริ่มไหวตัวนิดนิด,นดเหมือนกับกับต้นไม้ที่ถูกลมหน่อยหน่อยตอนนี้ถ้ากําลังจิตของท่านเป็นกําลังจิตของฌานคำว่าฌานนี่ผมจะอธิบายผมพูดมาเย็นเลยแล้ว จิตคุ้นชานอารมณ์มันทรงตัวผมไม่เพื่อทุตจารสมาธิเบี่งสูงพออารมณ์ตัวมันทรงตัวขึ้นมาหมดความลำคาญใจสบายจับภาพพระได้นานภาพพระแจ่มใสขึ้นแบบนี้เราไม่ต้องไปฝึกแบบกระสินแล้วก็สามารถจับภาพพระได้สักห้านาทีหรือสิบนาที สาชัดขึ้นกว่าเก่าตอนนี้เราก็ต้องทำให้คล่องทางที่ดีแล้วก็เวลาเช้ามืดตื่นขึ้นมาต้องพยายามเช้ามืดที่มีเวลาที่มีความสำคัญมากเพราะตอนค่ำนี่เราเหนื่อยมาตลอดวันมีภาระแม้ว่าไม่มีภาระอะไรอย่างอื่นมากไม่แบกไม่หาม เราก็ต้องทำโน่ทนทำนี่คุยคนนั่นคุยคนนี้นนมีภารกิจอ่านหนังสือเนัห้หาจิตใจมันก็เหนื่อยเหมือนกันประสาทมันเหนื่อยชาญนี่ต่อสายกำลังกายเป็นสำคัญนะอย่าลืมถ้าหากว่าร่างกายของเรามันสุดด้านประสาทมันสุดไปนิดเดียวบางทีเราไม่รู้สึกตัวไม่รู้สึกตัวสุดเห็นว่ามันยังดีๆอยู่แต่รมันหมัวไปซะแล้ว นี่ต้องรู้ไว้ด้วยนะแล้วก็บริการที่สองสำหรับพระทสมณีพระถ้าเป็นอ ბ ัตมันก็มวัวถ้าไม่มีอ ბ ัตมันไม่มวัวอันนี้เราจับตัวของเราได้ดีมันจะต้องระมัดระวังเรื่องอ ბ ัตถ้าอ ბ ัตใหญ่แล้วก็พังไปเลยอย่างสังฆารดิเศษนี้ไม่มีหวงังสังฆารดิเศตหรือปรราชิกหมดหวังไปเลย ตั้งแต่นิสทีปรปฏิทีไปถึงปฏิตีนี้มาเริ่มมัวถ้าเป็นการป้องกันไว้แล้วก็เวลาตอนก่อนที่จะสมาทานแบาเรานั่งอยู่กับเพื่อนกันแล้วก็บอกว่าวันนี้ถ้าตรวจจิตดูที่ตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนนี้อีกอารมณ์ของเรามันเสียจุดไหนบ้างในด้านของอบัติ ท่านมันเสียแล้วก็บอกเพื่อนพราบทันนี้จิตพระโม่หมองไปซะแล้วผมเลวไปซะหน่อยไปแล้วเมื่อจุดนั้นจุดนี้เข้าผมจะพยายามตั้งใจจะไม่ทําอย่างนี้อีกจะไม่พูดอย่างนี้อีกจะไม่คิดอย่างนี้อีกบอกเขาต,ตรงๆเปาา็นภาษาไทยๆนั่นแหละเนื่อใจเราคิดว่าเราจะระมัดระวงังไม่ยอมให้อาการอย่างนี้ที่มันเป็นอันบัตเกิดขึ้น จิตทรงตัวไว้แต่ว่าถ้าเรายังไม่ได้ฌานสมาบัตจริงๆเราอดเถื่ไม่ได้เป็นของธรรมดาอันนี้ผมไม่ตำหนิแต่ว่าขอให้ท่านตำหนิตัวของมันเองไว้ว่าเราจะไม่ยอมพลาดเนาบัตรเพราะถ้าวันไหนเอาบัตไม่กินวันนั้นแจ่มใสวันไหนไม่เพลียวันนั้นแจ่มใส วันไหนร่างกายไม่ไม่ไมไมทุกพลคุณภาพหมายความด้านปริษาททรงตัววันนั้นก็แจ่มใสไม่เวลาเฉมุดจะภาพให้ให้จับภาพมันจับภาพพระด้วยคำภาวนาด้วยลมหายใจเขาออกด้วยยังไม่ต้องการรู้อะไรทั้งหมดไอกา,ารจับภาพใช้คำภาวนากำหนดรู้ลมหายใจเขาออกให้มันทรงให้ดีให้ทรงตัวดีจริงๆ เมื่อทรงดูตัวดีจริงๆบังอื่นมาสว่างล้วก่อนถึงเวลาปฏิบัติเอ้าก็ไม่ต้องรู้อะไรมันถ้าจิตมาทรงตัวดีจริงๆภาพพระแจ่มใสต่างกําลังที่เพื่อเราเพิ่งได้อย่างนี้จิตสบายเป็นกตามรมีอารมณ์แน่นกใกล้เวลาที่ต้องออกปฏิบัติก็นึกน้อมจิตนึกไปว่าเอ๊ะ วันนี้ตั้งแต่เช้ายันคำ่ำจะมีอะไรมาผ่านเราบ้างหรือเปล่าอารมณ์ที่ถูกใจหรืออารมณ์ที่ไม่ถูกใจมีใครบ้างเนาะผู้ชายกี่คนผู้หญิงกี่คนที่มาทำให้เราไม่สบายใจหรือว่าทำให้เราสบายใจหรือว่าจะมันจะมีเหตุอะไรเกิดขึ้นจิตมันก็จะบอกนี่เรียกว่าใช้จิตกันก่อนนะ แต่เนื้อแท้จริงๆเขาไม่ใช่จิตแต่ใช่จิตที่สวยเก้าจิตนึกถึงภาพพระถามภาพพระว่าอันวันนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแล้วอารมณ์ของจิตนั่นแหละมันก็จะบอกขึ้นมาเองว่าพ,พระท่านบอกว่าอย่างนั้นอย่างนี้แล้วก็จดไว้ถ้าจับภาพพระจนนิ่งนิ่งมีรมสบายแล้วจิตถามภาพพระภาพพระนนมิต น่ารงจิตมันก็บอกเข้ามาเองแนละจดไว้พรมรับรองเลยร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีอะไรผิดอาราสาวโกโกองค์สมเร็จพระธรรมสาม,นนม,มิตรวันนี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วก็ต้องขอต่อนันหน้าต่อที่นี้ไปขอทุกท่นทานตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้ความภาวนาและพิจารณาตามทิยาสายจงกว่าจะเห็นว่าเวลานั้นสมควร